สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ครับ เดี๋ยววันนี้เรามีความโชคดีอีกหนึ่งวันนะครับที่ได้ลูกทุเรียนหนึ่งเดียวของโลกในปี 2565 คือเหลืองทองคำนะครับ มาจากเจ้าของสายพันธุ์ส่งให้วันนี้เลยนะเพื่อเราจะรีวิวในค่ำคืนนี้นะครับรอติดตามกันได้เลย เดี๋ยวพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ พี่ผู้หญิงก่อนก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
พูดดังนิดนึงครับ
แหม่ม สวัสดีค่ะ แหม่มค่ะจาก108พันไม้ไทยค่ะ
ครับพี่ผู้ชายครับ
ผมเนนลุงเนนฮะ บันทึกทวีสัตว์จาก108พันไม้ไทยเจ้าของสายพันธุ์เหลืองทองคำครับ
ครับ ครับผมและ
ผมเองลุงหมูครับวันนี้ได้รับเกียรติจาก สายพันธุ์ใน
เหลืองทองคำ
เหลืองทองคำของคุณเนนนำมามอบให้ลุงหมูถึงบ้านเลยว่างั้นแหละถึงบ้านเลยเพื่อจะคืนนี้จะรีวิวให้คุณเห็นเนื้อ
ครับผม นะครับ
ว่าเนื้อเหลืองทองคำมันสวยงามขนาดไหนมันเข้มขนาดไหนนะเดี๋ยวคืนนี้ติดตามดูนะลุงหมูจะรีวิ
ครับผม ครับผม เดี๋ยว record วันนิดนึงที่วันที่เราได้มานะครับ
วให้ดู
วันที่15เดือน4ปี65วันศุกร์ บ่ายโมงเก้านาที22วินาทีนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเล่ากันนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างครับแบบพี่เนงพี่แหม่มเล่านิดนึงว่าลูกนี้ มีแค่ลูกเดียวในปีนี้
ลูกเดียวจริงๆ
แล้วมันเป็นยังไงบ้างถึงได้มาวันนี้
ลูกเนี้ย
ขอเสียงดังขอเสียงดัง
มันมีจุกเดียวเลยดอกเนี่ยปีเนี้ยมีจุกเดียวแล้วก็ติดมาลูกหนึ่งพวงเดียวติดมาลูกหนึ่ง
อ๋อมีพวงเดียวแล้วมันติดแค่ลูกเดียวอ๋อเข้าใจ
แล้วก็ นึกว่ามันจะไปโตแล้ว นึกว่าคงจะร่วงไปแล้วมาโตไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนกระทั่งแก่ ผมว่าแก่แล้วแล้วก็ ตัดว่าตั้งใจจะมอบให้ลุงหมูป้าตุ้ยเอามารีวิว ไลฟ์สด ก็ ไม่รู้จะ
นั่นเนี่ย
พูดเลย
ก็เนี่ยแต่วันนี้เขาก็ได้นำมาให้ลุงหมูแล้วก็ตัด3 คืนสุกแล้วนะฮะเนี่ยสุกแล้วเคาะแล้วสุกแล้ว
ครับ 3 คืนฮะ
เนื้อสุกขนาดนี้เนื้อยังไม่นิ่มมากนะแต่กำลังทานเลยฮะเดี๋ยวคืนนี้รู้กันว่า มันจะเด็ดขนาดไหนเนาะ
ครับผม
เราต้องดูเนื้อแล้วมันมีลูกเดียว ในโลกหรือว่าต้นนี้มีแค่ลูกเดียว
ครับผม
ไม่แค่ลูกปีนี้มีลูกเดียวเพราะอะไรถึงมีลูกเดียวเพราะเจ้าของเขา เอายอดไปทำพันธุ์หมด <laughs> มันก็เลย
<laughs>
เลยไม่
ติดมันก็เลยไม่ออกดอก
ครับผม
<laughs> ก็ยังดีมันยังมีให้ลูกมาให้ลูกมาให้เราดูเนื้อกัน
ครับผม
เดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นไง
ลองชิมดู นะ
ลองดู
พี่แหม่มว่าไงบ้างครับ
ก็ฝากด้วยนะคะ
ครับผม
เหลืองทองคำฝากการตลาดด้วยนะคะ
เดี๋ยว
ครับ
มีจำหน่ายกิ่งเหลืองทองคำที่สวน108พันไม้ไทยและสวนลุงหมูป้าตุ้ย
ครับผม
ที่นี่ค่ะ
ครับผม
ถ้าท่านต้องการก็ติดต่อได้ทั้งสองช่องทางค่ะแล้วแต่สะดวกค่ะ
ได้เลยครับ
ค่ะค่ะ
ก็เหลืองทองคำนะครับช่วยบอกได้เลยนะครับว่าเป็นทุเรียนที่ผมพูดเสมอว่าเป็นทุเรียนไร้กลิ่นนะแต่อยู่ในสายเข้มข้นดุดันนะเดี๋ยววันนี้ได้มารีวิว1ลูก แล้วก็ลูกเดียวของโลกในปี65นะครับ
ดูเดียวจริงๆฮะหนึ่งเดียวจริงๆ
หนึ่งเดียวในโลกนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ ใครที่สนใจคุณต้องตามเลยนะครับว่าคืนนี้มารีวิวกันเป็นไฮไลท์ของ วันนี้เลยคืนนี้เลยครับ ลุงหมูฝากบอกเพื่อนสมาชิกที่ดูไลฟ์นี้คลิปนี้นิดนึงครับ
ครับ ที่ได้ติดตามไลฟ์ของลุงหมูนะคืนนี้เราจะมีพิเศษเหลืองทองคำมาโชว์ให้ท่านดูว่า เนื้อรสชาติเขาจะเป็นยังไงคอยติดตามดูนะครับเจ้าของสายพันธุ์นำมาให้กับลุงหมูถึงมือถึงบ้านเลย
ครับผม
เนี่ยแล้วมีลูกเดียวด้วย
ครับผม
<laughs> ปีนี้แล้วปีหน้าเขาว่ากันนะเขาบำรุงต้นดีๆมันก็อาจจะออกดี
ได้ครับ
เราได้หลายลูก
ได้ครับพี่เนนว่าไงครับ
ครับผม ก็ ฝากไว้ด้วยฮะ เหลืองทองคำ ฝากชมฝากกดไลค์แชร์ของ ลุงหมูป้าตุ้ย ที่ไลฟ์สด ผมก็ไม่มีอะไรจะ พูดมากมาย
นะครับ
<laughs> โอเคได้ครับ
เดี๋ยวของสายพันธุ์เขาของแท้ๆเลยครับดูครับดูลูกครับลูกใหญ่ ลูกเกือบ3 โลกว่านะฮะเนี่ย
3โล 4 ค่ะ
ตรงสวย
3 โล 4
3 โลเกือบ3 โลครึ่งนะ
ค่ะ
งั้นรอติดตามกันครับผม
ตรงสวยครับน้ำสวย
ครับผม
แก่สี่ภู
ลูกใหญ่มาก
สี่ภู
แต่อันนี้มีแค่4 ภู4 ภูจะภูอ้วนๆกันเลยฮะ4
สี่ภู
ภูนี่ก่อนเนื้อทั้งนั้นเลย
ครับผม
ดูน้ำแหลมน้ำคมนะน้ำโตนิดนึงน้ำแหลมน้ำคม
มีการแตกใบอ่อนบ้างนิดหน่อย แต่ต้องคอยดูกันลุ้นว่าอย่าเพิ
อ๋อสำหรับปีนี้ ลุ้นใช่ไหม่
งถอดใจนะคะ เพราะว่าปีนี้สภาพอากาศมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยแล้วด้วยต้นของเขาไม่ค่อยจะสมบูรณ์มากนัก
ต้นไม่สมบูรณ์ทีเดียว
ความเข้มข้นความ
ความเข้มข้นความ
การมีความหวาน อาจจะน้อยหรือมากไปบ้างคือคอยดูกันคืนนี้ที่น้องคิมวัดค่า
อาจจะ ไปดูตรงนี้ได้
ก็
น้ำตาล
คืออย่างนี้คือผมจะบอกไฮไลท์ของสำหรับคืนนี้นิดนึงนะครับ
เนี่ยน้ำสวยมากครับ
คือแม้แต่สภาพอากาศจะเป็นยังไงนะแต่ถ้าทุเรียนมันมี
สวยนะ
character แต่ให้มันอยู่ภาวะไหนอ่ะมันจะบอก character ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นยังไงเบื้องต้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะรู้สัมผัสได้คือมันเป็นทุเรียนที่กลิ่นเบา
นี่ไม่ได้กลิ่นมันสุกแล้วเนี่ยยังไม่เห็นมีกลิ่นออก
จนถึงไม่ได้กลิ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ถึงระยะที่ดีหรือไม่ดียังไงเนี่ยนะครับ
ไม่มีกลิ่นออก สุกนิ่มแล้วนะครับเนี่ย
มันจะมีไฮไลท์ของมันอยู่ในตัว
พอกรุบๆขนาดนี้ยังไงก็นิ่มฮะแต่ยังไม่มีกลิ่นออก
อ่ะลุงหมู ขอสโลแกนนิดนึงครับ
ครับขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวย
สวัสดีพร้อมกันนิดนึงครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีทุกท่า
ะ
ับ
นครับ